มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้ค่ะ โรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีนะคะ ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนา และพิธีวางพวงมาลาถวายบังคม พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ที่บริเวณลานพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ณ อาคารประชาธิปกศักดิเดช โรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี ได้จัดให้มีพิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนา และพิธีวางพวงมาลาถวายบังคม พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระองค์ ให้เป็นที่ประจักษ์แก่อนุชนรุ่นหลัง รวมทั้งเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่ทรงมีต่อประสบนิกรในจังหวัดจันทบุรี โดยได้รับเกียรติจากนายสุรชัยขันอาสา ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานในพิธีเปิด พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปก พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์รัชกาลที่เจ็ดแห่งราชวงศ์จักรี เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ทรงสำเร็จวิชาการทหารจากประเทศอังกฤษและฝรั่งเศส ทรงอภิเษกสมรสกับหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณี ขณะที่เสวยราชสมบัติบ้านเมืองอยู่ในภาวะคับขัน ทางด้านเศรษฐกิจและการเมือง แต่ด้วยพระปรีชาสามารถกอบกับพระขันติธรรมอันสูงยิ่ง ทำให้ทรงนำประเทศไทยผ่านพ้นวิกฤต จากนั้นทรงปรับปรุงประสิทธิภาพและระบอบบริหารบ้านเมือง ทรงมีพระราชหฤทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตา และทรงฉลาด รอบรู้คติทางการเมืองเป็นอย่างยิ่ง และทรงเตรียมพร้อมที่จะพระราชทาน รัฐธรรมนูญแก่ชาวไทย ครั้นเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระองค์ทรงเลือกทางสันติภาพ โดยทรงสละพระราชอำนาจแห่งพระมหากษัตริย์ ในระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ พระราชทานอำนาจอธิปไตยแก่ปวงชนชาวไทย และพระราชทานรัฐธรรมนูญ ฉบับถาวรฉบับแรกแห่งอาณาจักรไทย เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ครั้นเมื่อวันที่ สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทรงตัดสินพระทัยสละราชสมบัติ และเสด็จประทับณประเทศอังกฤษ จนเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ รวมสิริพระชนมายุ สี่สิบแปด พรรษาค่ะ